พบกันนะครับเวลาหนึ่งทุ่มครับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับวันนี้เป็นสำหรับคนใหม่นะครับที่ถูกเชิญเข้ามานะครับห้องนี้ครับเป็นห้องประชุมนะครับเปิดโอกาสทางธุรกิจนะครับโครงการที่ชื่อว่าซิมปันสุขนะฮะซิมปันสุขนะครับโครงการซิมปันสุขคืออะไรนะฮะโครงการซิมปันสุขที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับแล้ววันนี้ถ้าเรานะครับเข้ามาทำโครงการซิมปันสุขนะครับเราจะมีรายได้กันยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับท่านจะได้รับฟังข้อมูลนะครับพี่กบครับสองท่านทำได้หรือเปล่านะครับนะฮะแล้วสามเนี่ยถ้าท่านทำได้นะครับท่านนะฮะพร้อมเริ่มต้นหรือเปล่านะครับลองฟังข้อมูลแล้วก็ลองตอบคำถามสามข้อนี้ดีดูถ้าฟังจบแล้วท่านชอบนะฮะถ้าฟังจบแล้วท่านคิดว่าเออมันน่าสนใจใช่ ขอเปิดเป็น PowerPoint นะครับแป๊บนึงนะฮะ พี่กบเองนะครับเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับพี่กบก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่นะครับเอ่อเหมือนกับหลายๆท่านเลยนะครับก็เครียดนะฮะเครียดนะครับกับกับภาวะวิกฤตนะฮะโควิด สิบเก้า นะครับที่แพร่ระบาดนะครับอยู่ในประเทศไทยเนาะนะฮะพี่กบเองเนี่ยนะครับมีโอกาสได้รู้จักกับโครงการซิมปันสุขนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับจากการแนะนำนะครับของอาจารย์ปรีดาใจหวังซึ่งอาจารย์ปรีดานะครับก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับนะท่านส่งนะฮะข้อมูลนะครับเป็นเซลเพจแบบนี้มาให้ผมที่บ้านนะครับเมื่อปลายปีที่แล้วอาจารย์ปรีดาบอกว่าคุณกบนะครับ เดี๋ยวมกราคมเนี่ยนะฮะ จะมีค่ายโทรศัพท์มือถือค่ายหนึ่งนะครับที่เขาเองนะฮะกำลังจะเปิดโครงการรับสมัครตัวแทนแบบออนไลน์นะครับรับสมัครตัวแทนแบบออนไลน์นะครับนะฮะผมก็บอกว่าอาจารย์มันคืออะไรเหรอนะฮะรับสมัครตัวแทนถ้าเป็นขายของออนไลน์ผมไม่เอาแล้วนะครับอาจารย์พอดีว่าผมรู้สึกรู้สึกไม่ค่อยถนัดนะฮะขายของออนไลน์นะครับ เอ้ยไม่ใช่คุณกบอาจารย์ถ้าเกิดว่าเป็นธุรกิจเครือข่ายธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยผมผมก็ไม่เอาแล้วนะครับอาจารย์ผมรู้สึกว่าผมอิ่มตัวแล้วผมก็ไม่ถนัดด้วยครับอาจารย์นะฮะซื้อของแล้วก็ไปเปิดแพ็กเกจนะครับวางซ้ายวางขวาโตข้างเดียวไม่ได้ตังค์ผมไม่เอาแล้วนะอาจารย์ผมเหนื่อย ไม่ใช่คุณกบลองดูก่อนนะฮะลองดูก่อนนะครับนะฮะสิ่งที่เอ่อเกิดเอ่ยเอ่ยขึ้นมาตรงนี้นะครับเอ่ยขึ้นมาตรงนี้เนี่ยสิ่งที่จะบอกว่าไม่ใช่ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ไม่ดีไม่ใช่ธุรกิจขายของไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกส่วนตัวว่านะเอ่อแบบเราผมอะไม่ค่อยชอบแบบนั้นเท่านี้เนี่ยใครเข้ามาฟังเนี่ยครั้งแรกแล้วคิดว่าเฮ้ยมันจะต้องชวนชวนลงทุนนะฮะเปิดแพ็กเกจซื้อสินค้าอันนี้ไม่ใช่นะครับหรือใครเข้าใจว่าจะต้องซื้อสินค้าเปิดบิลนะฮะแล้วก็เอาสินค้าเนี่ยไปขายไปขายขายนะฮะอันนี้ก็ไม่ใช่มีคนทักพี่กบมาว่าโครงการซิมปันสุขขายซิมเหรอไม่ใช่นะครับลองฟังข้อมูลก่อนนะครับลองฟังข้อมูลก่อนถ้าแบบนั้นเนี่ยพี่กบก็ไม่มาทำเหมือนกันนะครับ เล่าให้ฟังอย่างนี้ครับ โครงการซิมปันสุขนะคือโครงการนะฮะรับสมัครศูนย์บริการออนไลน์นะครับของค่ายโทรศัพท์มือถือค่ายหนึ่งที่ชื่อว่าฟิลเทเลคอมเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยจะเล่าให้ฟังพี่กบอ่านข้อมูลเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะพี่กบก็ก็เลยตัดสินใจนะครับตัดสินใจสมัครเข้ามาเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยโควิด สิบเก้า แพร่ระบาดรอบที่สองนะครับที่สมุทรสาครนะครับสมุทรสาครแล้วเราเปิดงานมามกราคมเนี่ยเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรดีนะครับมันต้อง work from home เราก็ไม่อยากจะไปเสี่ยงอายุก็เยอะแล้วนะครับถ้าเกิดติดโควิดขึ้นมาเนี่ยก็แย่เลยนะครับก็เลยว่าโอเคเห็นว่าเป็นงานออนไลน์ไม่ใช่ขายของออนไลน์นะครับไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายแล้วมันเริ่มต้นแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลยนะครับตอนนั้นเนี่ยพี่กบมีโจทย์ว่านะมีโจทย์ว่ามกราเดือนมกราคมเนี่ยฮะแฟนพี่กบบอกว่าป๊าป๊าเดี๋ยวมกราคมนะครับที่บ้านเราเนี่ยนะครับเราจะต้องจ่ายค่าเทอมลูกนะฮะสี่หมื่นนะครับแล้วก็จะต้องจ่ายค่าไฟอีก สองหมื่น ผัดเขาไว้ตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะฮะบอกว่าจะขอมาจ่ายในเดือนมกราคมนะครับโจทย์ของพี่กบคือหาธุรกิจอะไรก็ได้สักธุรกิจหนึ่งนะครับที่จะมีเงินเข้ามาช่วยครอบครัวเนี่ยหกหมื่นนะฮะหกหมื่นนะฮะก็วัดดวงครับกับการก็เลยสมัครเข้ามาในโครงการซิมปันสุขนะครับสมัครเข้ามาเนี่ยในโครงการซิมปันสุขโดยการเปิดสิทธิ์ dealer ตอนนั้นเนี่ยนะครับก็ได้ซิมมาหนึ่งซิมนะฮะได้ซิมมาหนึ่งซิมหน้าตาซิมจะเป็นแบบนี้ ตอนที่พี่กบสมัครเข้ามาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเริ่มต้นด้วยเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับเริ่มต้นด้วยเงิน หนึ่งพัน บาทเมื่อเมื่อมกราคมนะฮะพอได้ซิมมาเนี่ยนะครับพี่กบก็เริ่มต้นจากการที่เอาซิมเนี่ยใส่เครื่องแล้วก็ลองโทรดูครับบ้านพี่กบเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสระบุรีครับตรงนั้นเนี่ยพระพุทธฉายมันเป็นสระบุรีเลี้ยวขวานะฮะใครที่ไปภาคอีสานจะต้องรู้พี่กบอยู่ตรงนั้นเลยสระสระบุรีเลี้ยวขวานะครับตรงพระพุทธฉายติดกับภูเขาเรดาร์ภูเขาสูงๆนะฮะ ตรงภูเขาเรดาร์เนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาพี่กบกลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะครับ เอ่อพี่กบอาจจะใช้โทรศัพท์ไม่ค่อยได้นะครับมันขึ้นแค่ขีดเดียวพี่กบใช้อยู่ค่ายหนึ่งไม่เอ่ยชื่อเขาดีกว่ามันขึ้นแค่ขีดเดียวมันใช้ไม่ได้ครับพี่กบสมัครเข้ามาเนี่ยแล้วพี่กบได้ซิมฟิลไปนะครับแล้วพี่กบก็ลองเอาไปใช้ดูเฮ้ยมันขึ้น สามสี่ ขีดมันโทรได้นะครับมันโทรได้มาเล่นอินเทอร์เน็ตได้เราก็ว้าวแล้วเฮ้ยอย่างนี้มันก็ดีสินะครับมันก็ดีหลังจากนั้นเนี่ยเราลองใช้โทรดูเราลองเล่นอินเทอร์เน็ตดูมันใช้ได้พี่กบก็เริ่มเปิดใจนะครับเริ่มเปิดใจเริ่มเริ่มที่จะบอกต่อผู้คนครับว่าวันนี้ครับถ้าเราใช้โทรศัพท์มือถือโทรได้เหมือนค่ายเดิมที่เราเคยโทรเล่นอินเทอร์เน็ตได้เหมือนค่ายเดิมที่เคยโทรแต่ถ้าใช้แล้วมันสามารถสร้างรายได้ได้ดีไหมนะพี่กบก็เริ่มบอกต่อครับเดือนมกราคมนะฮะพี่กบสมัครเข้ามาเมื่อวันที่สี่มกราคมนะครับใช้เวลาทั้งหมดเนี่ยนะฮะยี่สิบสี่วันครับ ในการที่บอกต่อผู้คนครับสามารถสร้างรายได้กับโครงการซิมปันสุขกลับมานะครับในเดือนแรกนะครับอยู่ที่ หกหมื่ มื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ เพื่อนๆว้าวไหมนะฮะถ้าว้าวนะฮะช่วยกดแปดแปดให้หน่อยสำหรับพี่กบคนอื่นสำหรับคนอื่นอาจจะไม่ว้าวโอ้ยมันแค่ หกหมื่น มาคุยนะฮะแต่สำหรับพี่กบมองว่าเนี่ยรอดแล้วนะอย่างเงี้ยรอดแล้วนะฮะ นั่งทำงานอยู่ที่บ้านแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ขับรถไปหาใครเป็นร้อยร้อยกิโลไม่ได้นัดเจอใครเพื่อเลี้ยงเลี้ยงกาแฟนั่งอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็โพสต์ Facebook แล้วก็ไลฟ์สดแล้วก็แชร์ลิงก์แล้วมันได้ หกหมื่นสี่พัน ในเดือนแรกใครว้าวช่วยกดแบบแปดให้หน่อยครับพี่กบบอกแฟนนะครับบอกว่าที่รักเรารอดแล้วนะครับวันนี้ครับนะพี่กบทำโครงการซิมปันสุขมาทั้งหมดนะครับตั้งแต่วันที่สี่มกราคมนะฮะถึงวันนี้วันที่ห้านะครับถึงวันนี้วันที่ห้าครับเป็นเวลาทั้งหมดเนี่ยแปดเดือนเต็มนะครับในโครงการซิมปันสุขนะครับก็ อันนี้คือตัวเลขรายได้ของพี่กบนะครับเมื่อวันที่สองนะครับ นะฮะแปดเดือนนะครับจากเงินเริ่มต้นเนี่ย หนึ่งพัน หนึ่งพัน บาทตอนที่พี่กบสมัครนะฮะ หนึ่งพัน บาทแต่ตอนนี้คือ หนึ่งพันห้าร้อย แปดเดือนครับจากเงินเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย บาทมันสามารถเติบโตนะครับจนมีรายได้เนี่ย หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหกพันสามสิบห้า บาทครับและปัจจุบันครับพี่กบเป็นตำแหน่ง Elite นะฮะตำแหน่งสูงสุดในในโครงการซิมปันสุขนะฮะเป็น Elite คนที่สี่ของประเทศไทยครับเพื่อนๆครับจากเงินเริ่มต้น หนึ่งพันห้าร้อย บาทใครว่าธุรกิจนี้น่าสนใจช่วยกดแบบ เพื่อนๆครับ วันนี้นะฮะสำหรับคนที่มีเวลาจำกัดนะฮะสำหรับคนที่มีเวลาจำกัดนะครับพี่กบขอสรุปก่อนแล้วกันเนาะเผื่อพี่กบจะพูดยาวเกินไปนะครับสำหรับคนที่มีเวลาจำกัดนะครับพี่กบขอสรุปข้อดีนะครับที่มันเป็นจุดเปิดใจให้พี่กบเองเนี่ยนะฮะชอบโครงการซิมปันสุขนะฮะเจ็ดข้อดีนะครับทำไมที่ทำไมนะฮะที่ต้องทำซิมปันสุขนะฮะเจ็ดข้อดีทำไมต้องทำซิมปันสุขนะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะ เจ็ดข้อดีนะครับทำไม ทำไมถึงต้องทำซิมปันสุขนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งนะหนึ่งนะครับโครงการซิมปันสุขนะครับมันเป็นธุรกิจที่เริ่มต้นง่ายสำหรับท่านที่เข้ามาฟังนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาฟังนะครับคือโครงการนี้มันเริ่มต้นง่ายทำได้ทันทีแล้วก็มีโอกาสสำเร็จเริ่มต้นยังไงครับเมื่อเทียบกับธุรกิจออนไลน์อื่นๆตอนนี้ที่เขามีนะฮะอาจจะสมัครขายของอะไรก็ตามแต่ว่าโครงการซิมปันสุขเนี่ยเราสมัครเข้ามาเนี่ยเราได้ซิมไปหนึ่งซิมซิมเนี่ยนะครับเนี่ยแล้วเราก็เป็นตัวแทนได้ทันทีเลยครับเป็นตัวแทนได้ทันทีเลยเอาซิมเสียบเข้าโทรศัพท์มือถือสัญญาณมันขึ้นมันโทรได้มันเล่นอินเทอร์เน็ตได้มันจบมันไม่ต้องไปอธิบายเมื่อเปรียบเทียบกับสินค้าขายของนะฮะไม่ใช่ไม่ดีนะฮะวันนี้พี่กบจะขายของลดความอ้วนพี่กบก็ต้องกินมาสามเดือนยังไม่อ้วนยังไม่ลดเลยฮะแล้วเราจะกว่ากว่าเราจะออกไปบอกคนนะฮะคอลลาเจนกินสามเดือนยังไม่ขาวเลยครับแล้วเราจะไปขายของเนี้ยมันก็ไม่ได้นะครับแต่ตรงโครงการซิมปันสุขมันไม่ต้องพูดอะไรเยอะครับเอาซิมเสียบสัญญาณขึ้นโทรออกได้เริ่มต้นง่ายใช้เงินแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาททำได้ทันทีเลยนะคนธรรมดาธรรมดาก็ทำได้อายุสิบแปดปีขึ้นไปนะสมัครได้หมดนะครับและที่สำคัญเนี่ยมันมีโอกาสสำเร็จ ในตอนนี้นะธุรกิจนะครับบนโลกออนไลน์มีเยอะแยะมากมายครับขายของออนไลน์มีเป็นพันๆบริษัทเป็นหมื่นๆบริษัทให้เราทำนะฮะธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม มีเป็นหมื่นๆให้เราทำครับแต่ธุรกิจโทรคมนาคม นะที่เปิดรับสมัครดีลเลอร์แล้วตัวแทนยังไม่มีครับมีที่นี่ที่เดียวดังนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงโครงการที่เพิ่งเริ่มต้นเราเริ่มต้นก่อนนะฮะโอกาสประสบประสบความสำเร็จก่อนอันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับที่เป็นจุดเปิดใจแล้วพี่กบมองว่าเฮ้ยมันมันมันน่าสนใจสองคือมันใช้ทุนน้อย ในโครงการนี้นะครับคุณไม่ต้องมีเงินพันคือมีเงินหลายๆพันนะฮะนะครับใครที่เคยทำธุรกิจนะฮะที่ต้องลงทุนนะฮะเป็นหมื่นนะฮะเป็นแสนมาแล้วครับโครงการซิมปันสุขนะฮะ คุณใช้เงินเนี่ยฮะเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับครั้งเดียวเก็บเกี่ยวได้ตลอดชีวิตใครชอบแบบนี้มั้งครับใช้เงินแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทไม่ต้องไป upsell ไม่ต้องไป upsell ไม่ต้องไป up ตำแหน่งอีกแล้วไม่ต้องลงทุนอีกแล้วครั้งเดียวจบใครชอบมั้งสุแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทคุณเริ่มต้นได้แล้วใช้ทุนแค่นี้นะครับสองคือถูกกฎหมายนะครับ ถ้าไม่ถูกกฎหมายพี่กบก็ไม่ทำนะฮะทุกคนก็หลายตอนนี้นะฮะเราทำมาทั้งหมดเนี่ยประมาณสักแปดเดือนนะฮะมีคนสมัครเข้ามาเนี่ยเกือบ สามหมื่น คนแล้วครับมันได้รับการตรวจสอบมันได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเฮ้ยมันเป็นธุรกิจที่ถูกต้องการกฎหมายแล้วไม่มีความเสี่ยงใดๆทั้งสิ้นนะครับใครที่เข้ามาแล้วฟังว่าเฮ้ยมันจะถูกกฎหมายไหมให้ท่านลืมข้อนี้ไปได้เลยลืมข้อนี้ไปได้เลยนะครับแล้วข้อสามก็คือในธุรกิจนี้โครงการซิมปันสุขที่พี่กบจะพูดหลังจากนี้คือมันเป็นธุรกิจออนไลน์ที่ทุกคนสามารถเข้ามาทำได้ไม่มีการเพิ่มภาระวันนี้คุณจะขายของออนไลน์คุณใช้โทรศัพท์มือถือไหมวันนี้คุณขายของออนไลน์คุณใช้อินเทอร์เน็ตไหมคุณใช้วันนี้คุณเป็นข้าราชการคุณเป็นคุณครูคุณเป็นตำรวจคุณเป็นทหารคุณใช้โทรศัพท์มือถือหรือคุณเป็นอินเทอร์เน็ตไหม ใช้ธุรกิจนี้ครับคุณจะทำธุรกิจอะไรอยู่ก็ตามแต่คุณสามารถเข้ามาทำได้คุณไม่ต้องมีหน้าร้านคุณไม่ต้องมานั่งแพ็คของคุณไม่ต้องมาส่งของนะฮะไม่ได้เพิ่มภาระคุณสามารถทำได้ไม่กระทบงานประจำและในธุรกิจนี้ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายไม่ใช่ธุรกิจขายตรงท่านจะทำธุรกิจเครือข่ายกี่บริษัทท่านก็ทำซิมปันสุขได้ไม่มีการตัดรหัสครับไม่มีไม่มีการไปยกเลิกรหัสสมาชิกตราบใดเท่าที่ท่านเติมเงินเนี่ยท่านก็สามารถทำได้ใครว่าดีกดแปดแปดนะฮะไปต่อนะนะครับนี่คือข้อสามนะครับนะข้อสี่คืออะไรครับแป๊บหนึ่งนะฮะ ข้อสี่คือทำเวลาไหนก็ได้นะครับเป็นออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะไม่กระทบงานประจำนะครับและข้อห้าคือได้เงินเร็วชอบไหมฮะ ทำวันนี้เนี่ยคอมมิชชั่นขึ้นมาวันนี้นะครับหลังเที่ยงคืนคุณถอนเงินได้เลยคุณไม่ต้องไปรอสิบห้าวันนะครับคุณไม่ต้องไปรอสิ้นเดือน ได้รับคอมมิชชั่นเนี่ยคอมมิชชั่นเนี่ยถอนกันวันต่อวันเลยแล้วสูงสุดเนี่ยวันละหมื่นและสามารถสร้างรายได้ไม่จำกัดครับบางคนนะฮะสามารถสร้างรายได้กันเนี่ยวันละ สามหมื่น บางคนสามารถสร้างรายได้กันวันละ ห้าหมื่น ครับชอบธุรกิจแบบนี้ไหมได้เงินเร็วๆนะฮะแล้วได้รายได้ไม่จำกัดถ้าชอบนะฮะไปต่อนะครับไปต่อเนาะข้อต่อไปข้อหกนะฮะ ในโครงการซิมปันสุขนะฮะคุณบอกว่าพี่ผมไม่เก่งออนไลน์นะฮะผมไม่เก่งเลยนะไม่ต้องกลัวเลยครับโครงการนี้นะครับมันเป็นโครงการที่คนธรรมดาธรรมดานะฮะบ้านๆอย่างพี่กบนะฮะทำได้คนอื่นก็ทำได้ครับจะมีระบบนะฮะในการสอนงานนะครับตั้งแต่คุณเริ่มต้นเลยฮะยัน advance เลยไม่ต้องกลัวเลยนะครับมีระบบการสอนมีระบบพี่เลี้ยงในคอยช่วยแค่ตัวเองนะครับเอาตัวเองเนี่ยเข้ามาเรียนรู้นะครับคุณไม่ต้องเสียสตังค์ค่าคอร์สต่างๆนะครับในนี้จะมีคอร์สสอนคุณตั้งแต่ basic เลยนะฮะยัน advance เลยคุณอยากจะเรียนรู้เรื่องของการยิง ad โฆษณาเรื่องนี้คุณไม่ต้องไปเสียสตังค์ครับมีสอนอยู่ในระบบนะฮะการไลฟ์สดการถ่ายภาพต่างอย่างต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยใครว่าดีไม่ต้องเสียเงินเป็นหมื่นๆไปเสียค่าคอร์สเรียนนะครับเจ็ดนะฮะในโครงการซิมปันสุขนะฮะต้องบอกว่าโครงการนี้นะครับทำเป็นอาชีพได้ ไม่ใช่แค่หารายได้สามร้อย แปดร้อยครับแต่โครงการนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะฝากอนาคตนะฮะแล้วก็เติบโตกับธุรกิจโทรคมนาคมยึดเป็นอาชีพได้ครับเพื่อนๆครับค่ายโทรศัพท์มือถือที่เรารู้จักกันในประเทศไทยเนี่ยเปิดมาแล้วสามสิบปีจากสามจากนี้ไปอีกยี่สิบปีสามสิบปีเขาก็ไม่เลิกนั่นหมายความว่าวันนี้ครับถ้าเราเข้ามาทำโครงการซิมปันสุขนะฮะเราทำวันนี้เนี่ยมันยาวไปเลยอีกสิบปียี่สิบปีสามสิบปีส่งต่อเป็นมรดกให้ลูกหลานได้ใครชอบธุรกิจแบบนี้บ้างฮะถ้าใครชอบช่วยกดแปดแปดให้หน่อยนะฮะเนี่ยครับคือเจ็ดข้อดีที่พี่ผมมองว่าเฮ้ยทำไมทำไมต้องมาทำโครงการซิมปันสุขโอเคไหมฮะโอเคนะฮะถ้าโอเคเราไปต่อนะครับเราไปต่อสำหรับท่านพี่ท่านมีเวลาจำกัดนะฮะโอเคนะครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอ ครับทั้งหมดทั้งมวลนะฮะพี่กบขอเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนวันนี้นะครับใครที่เข้ามาฟังเนี่ยทั้งทั้งหมดเนี่ยจากเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยมันสามารถสร้างหลักรายได้หลักล้านได้เนี่ยคุณให้โอกาสตัวเองไหมครับได้ไหมครับวันนี้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครั้งเดียวเก็บเกี่ยวทั้งชีวิตให้โอกาสตัวเองได้ไหมครับเพื่อนๆครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยนะครับเก็บไว้เนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เรารวยขึ้นไปกว่าเดิมครับนะฮะแต่ถ้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยแล้วมาทำโครงการซิมปันสุขเนี่ยแปดเดือนแล้วมีรายได้หลักล้านเนี่ย ใครให้โอกาสตัวเองได้ช่วยกดเลขเจ็ดเข้ามาหน่อยครับ ถ้าวันนี้ครับเราบอกว่าช่วงนี้นะครับไม่มีนะฮะช่วงนี้แบบไม่มีตังค์เลยพี่กบผมแย่แล้วครับ พี่กบบอกเลยว่ายิ่งไม่มียิ่งต้องทำครับยิ่งไม่ทำยิ่งไม่มีครับอันโอกาสมาดแม้นเมื่อมาถึงนะครับควรคำนึงไขว่คว้าหาเหตุผลนะฮะอย่ามัวรออย่ามัวคิดจิตกังวลนะครับยามเราจนเรายามเราเจ็บใครเล่าจะช่วยเรานะครับโครงการซิมปันสุขคืออะไรใครรู้บ้างคือหนทางสร้างชีวิตอันสดใสคือหนทางช่วยพัฒนาประเทศไทยเชิญท่านทั้งหลายจงฟังด้วยหวังดีหนึ่งคือเราได้เป็น dealer ในโครงการหนึ่งคือเราได้ ช็อปออนไลน์ของค่ายโทรศัพท์มือถือของฟิลสองนะฮะเราได้เป็นตัวแทนนะครับเป็นอาชีพที่มันมีศักดิ์ศรีนะฮะสามรายได้ล้วนมากมีนะฮะเชิญน้องพี่อย่าพลาดโอกาสทองครับกดแปลแปลให้หน่อยฮะกดแปลแปลให้หน่อย หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับวันนี้อดทนฟังหน่อยนะพี่กบจะมาบอกว่าวันนี้ครับเราจะใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับมาพลิกชีวิตกันนะครับใช้เงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทมาพลิกชีวิตกันนะครับไปต่อครับ